หลังจากดูคลิปนี้จบขึ้นรถที่หมอชิตสองเป็นแน่นอน เด็กต่างจังหวัดมาครั้งแรกอาจจะงงอย่างผม หลายคนที่ไม่เคยมาอาจมีคำถามว่าหมอชิตหนึ่งกับหมอชิตสองมันอยู่ที่เดียวกันไหม ขอตอบไว้ในคลิปนี้เลยนะครับว่าอยู่ตรงข้ามกันครับ หมอชิตหนึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับหมอชิตสองเราแค่เดินข้ามสะพานลอยมาก็จะเจอครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหมอชิตสองกันนะครับ นี่คือด้านหน้าของหมอชิตสองนะครับ พอเราเดินเข้ามาด้านในนะครับ จะเจออาคารประชาสัมพันธ์นะครับ จะมีตู้น้ำดื่มไว้ให้เรากด แล้วภายในหมอชิตนะครับ ก็จะมีทั้งศูนย์อาหาร มีเซเว่น แล้วก็จะมีห้องน้ำให้บริการทุกอาคาร ในหมอชิตจะมีทั้งหมด สี่ อาคารนะครับ จะมีอาคาร A อาคาร B อาคาร C และอาคาร D นะครับ ในแต่ละอาคารก็จะมีรถตู้ให้บริการแตกต่างกันออกไปแต่ละสายนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดดูกันได้ในคลิปเลยนะครับ อาคาร A ให้บริการรถตู้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น นครสวรรค์ นครราชสีมา ปากช่อง องครักษ์ เป็นต้น ด้านในอาคารจะแบ่งเป็นช่องๆ เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว และมีบริการแอร์สำหรับผู้โดยสารที่นั่งรอรถ ด้านนอกจะมีสวนหย่อมสำหรับสายชิลของอาคาร
ในส่วน
B ให้บริการรถตู้โดยสารภาคกลางสายเอเชีย เช่น ลพบุรี แก่งคอย นครนายก อุทัยธานี อ่างทอง เป็นต้น ภายในอาคารจะเหมือนกันหมด อาคาร C จะให้บริการรถตู้ผู้โดยสารสำหรับภาคตะวันออก เช่น จันทบุรี ระยอง พัทยา เป็นต้น อาคาร D จะให้บริการรถตู้ผู้โดยสารสำหรับภาคใต้ เช่น ประจวบ สมุทรสงคราม กาญจนบุรี เป็นต้น คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งมาหมอชิตสองเป็นครั้งแรก หรือคนที่มาครั้งที่สองแล้วยังงงๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ